ตาต้าตีตี้ ตาต้าไดโนอ่อนหวานตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนเต่ารวมญาติ
เช้าวันนี้TataTitiToto เล่นอะไรกันอยู่นะ
ใส่ห่วงยางเล่นน้ำก็สนุกดีเหมือนกันนะ
ใช่ ถ้าเหนื่อยเราก็ปล่อยลอยไป ไม่ต้องออกแรงว่าย
น้ำเย็นสบายดีจังเลย
ดูฝูงปลากระโดดสิ
ปลาพวกนี้หางต้องแข็งแรงมากถึงจะดีดตัวขึ้นจากน้ำได้แบบนั้น
สวัสดีTataTitiToto
ว้ายตกใจหมดเลยสวัสดีจ้าซิเวสเตอร์
ทำอะไรอยู่หรอซิเวสเตอร์
ฉันพาหลานไปหากินตรงโน้นมาน่ะ
แล้วไหนหลานของซิลเวสเตอร์ล่ะ
เอ้าหลานๆมาสวัสดีพี่TataTitiToto เร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าไม่เจอกันพักเดียวตัวโตขึ้นเยอะเลย
พี่ๆครับผมอยากรู้ว่าเต่าไม่ใช่สัตว์น้ำหรอครับ
อ๋อเต่าถือเป็นสัตว์เลื้อยคลานน่ะ
เต่าเป็นสัตว์เลือดเย็น เต่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานเต่าอายุยืนนานเต่าคลานไปคลานมา เต่าออกลูกเป็นไข่ เต่าอาศัยบนบก เต่าหากินในน้ำเต่านั้นมีกระดูกคลุมตัวเรียกว่ากระดอง
อ๋อพวกเราเป็นสัตว์เลื้อยคลานเพราะเราอาศัยอยู่บนบกนี่เองแต่ยังไงผมก็อยากเป็นสัตว์น้ำมากกว่า
อ้าวทำไมล่ะ
เป็นสัตว์น้ำดูมีความสำคัญกว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
ไม่หรอกเป็นสัตว์อะไรก็มีความสำคัญทั้งนั้น
ใช่ไหนไหนใครแข็งแรงที่สุด
ผมแข็งแรงที่สุดหนูแข็งแรงกว่า
ถ้าแข็งแรงจริงต้องดันห่วงยางพี่โตโต้ลอยไปไกลๆได้
เอาเชียวพี่โตโต้
ผมจะดันให้ อึ๊บ
โอ้โหแข็งแรงจริงๆด้วย
หนูไม่ยอมหนูแข็งแรงกว่า อึ๊บ
เอาแข่งกันใหญ่เลย
นี่ดันดีๆนะอย่าให้ไปชนก้อนหินล่ะ
พี่ติตี้พี่โตโต้รอด้วย
มาฉันช่วยดันไปให้ เอ้าอึบอึบ
ขอบใจนะซิเวสเตอร์
เป็นผู้หญิงจะมาสู้ผู้ชายได้ยังไง ทำไมจะสู้ไม่ได้
ใจเย็นๆ ข้างหน้ามีก้อนหิน
ใช่ดันแบบเนี้ยเดี๋ยวชนก้อนหิน
เว้ย ชนแน่ๆ
เก็บคองอเข่าเร็วตีตี้
เจ้าหลานจอมซนมานี่เลยปู่เตือนแล้วใช่ไหมว่าให้ระวังขอโทษตีตี้โตโต้เดี๋ยวนี้
ขอโทษครับ
โอ้ยเป็นเต่าที่แข็งแรงทั้งคู่
ใช่แรงเยอะกันมากๆ
ถ้าน้องๆจะเล่นอะไรก็ต้องระวังด้วยนะครับอย่าเล่นเพลินจนเกิดอุบัติเหตุ